สวัสดีจ้าพี่น้องมากิน กินยำนำกันบ่เว้าหลาย คือหิวนั่นน่ะค่ะ หิวอะ <laughs> อืม แซ่บ อืม แซ่บ หิวข้าวคือบ่กินข้าวติ อันนี้ซื้อมาจ้ะ บ่ได้ยำเอง แต่ว่าก็แซ่บคุ้มค่า คุ้มราคาอยู่ค่ะ ผ่านอยู่ ได้หลายอยู่เดะ พอกินอยู่จ้ะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นใส่ทุกอย่าง <laughs> มากินนำกันเด้อ แซ่บ อืม อืม อร่อย กินข้าวบ่ลูก หึ กินข้าวบ่ หึ อะ จองขวดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเอาจานมาใส่ไปไปเอาจานมาใส่ก่อน ปิ้งไก่ อืม สุดยอด <coughs> แซ่บ แซ่บครับพี่น้องทานแซ่บ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ คือสิบ่เบิดดอกคือ